วันนี้นะคะแอดจะพาไปดูเจ้าภาพกัมพูชาค่ะ ปล่อยโฮร้องไห้หลังจบเกมนะคะ เห็นแล้วเข้าใจถึงความรู้สึกเลยนะคะ วันนี้แอดจะมาบอกว่ากัมพูชาแพ้ได้ยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมถึงเป็นแบบนั้น ไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเป็นนัดแรกนะคะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เป็นนัดแรกของทุกทีม และเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ 1 ทุ่มครึ่ง 19:30 น.ฟิลิปปินส์ค่ะ พบกับกัมพูชา ทัพนักตบสาวฟิลิปปินส์พบทัพนักตบสาวกัมพูชาค่ะ ฟิลิปปินส์ต้องพูดเลยว่าฟาดเรียบ เดี๋ยวมีคลิปกัมพูชาปล่อยโฮร้องไห้ให้ดูนะคะ ทุกคนดูให้จบคลิปนะคะ ถ้าพูดถึงประสบการณ์ฟิลิปปินส์กับกัมพูชาหลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่า ประเทศฟิลิปปินส์ส่งออกทัพนักตบสาวของตนเองจำนวนมากนะคะ คือส่งออกมาทั้งประเทศไทย มีการส่งออกไปในประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะ คือพวกเขาพัฒนาในด้านวอลเลย์บอลหญิงค่อนข้างเยอะนะสำหรับฟิลิปปินส์ประสบการณ์ของผู้เล่นในชุดเมื่อวานพูดเลยว่าชุดใหญ่นะ ชุดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่เลยนะไมลินปัสกาลังซ่าอเลซาเวดัสมาหมดเลยนะคะทุกคนคือเป็นชุดที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเห็นหน้าค่าตากันมายาวนานนะคะ แล้วก็เป็นชุดที่ลงแข่งทุกครั้งโอ้โหพูดเลยว่าเป็นชุดที่มากด้วยประสบการณ์จริงๆสำหรับฟิลิปปินส์นะคะทำให้เมื่อมาเจอประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นชุดใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่ากัมพูชาเองจะส่งผู้เล่นไปฝึกซ้อมในต่างประเทศนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะคำว่าประสบการณ์มันเป็นแบบนี้จริงๆอะทุกคน ทางกัมพูชาฟอร์มการเล่นของเมื่อวานถือว่า ดีนะทุกคน รับบอลแรกก็ดีนะคะ แต่ก็โดนจี้บอลแรกจนลิเบโร่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเหมือนกันนะลิเบโร่ถูกจี้คือรับบอลแรกก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไงคะทุกคน บางทีจะเซตใช่ไหมคะ มือเซต ก็เงยหน้าขึ้นเซตแต่ว่าเซตไปปุ๊บมือไม่โดนบอลค่ะ อะไรประมาณแบบเนี้ย อย่างตัวเซตจ่ายมาให้ตัวตบตัวตบก็ตีติดเน็ตอะไรอย่างเงี้ย คือแอนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะสำหรับทีมใหม่ทีมน้องใหม่ล่าสุด และสิ่งที่แอดเห็นเมื่อวานนะคะสำหรับประเทศกัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยทัพสาวของเขาสายตามีความมุ่งมั่นมากในการลงแข่งครั้งนี้ เพราะแอดเชื่อเลยว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาเลยนะคะสำหรับในนามทีมชาติที่มาแข่งกับทีมในระดับที่ก็ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างที่มากประสบการณ์แบบนี้สายตาของกัมพูชามุ่งมั่นมาก ยิ่งไปกว่านั้นแอดรู้สึกว่าพวกเขากดดันมากกว่าเดิม เพราะเขาแข่งในประเทศเขาเอง แข่งในเจ้าบ้านเขาเป็นเจ้าภาพ กองเชียร์ในสนามเมื่อวานเนืองแน่นมากเลยนะคะ คือต้องพูดว่าแบบโฮแบบ คือส่งกำลังใจให้กัมพูชาเยอะมากดังนั้น ทัพสาวของกัมพูชาเจ้าบ้านเนี่ย กดดันคูณ 2 เลยค่ะ และยิ่งทำคะแนนได้แบบนี้นะคะ โอ้เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ ฟิลิปปินส์เอาชนะกัมพูชาไป 3 เซตรวดนะคะ คะแนนตอง 3 พูดเลย คะแนน 25-5 25-5 และ 25-5 หลังจากจบเกม เจ้าภาพปล่อยโฮร้องไห้ค่ะ ไปชมช็อตนี้ค่ะ นี่ค่ะหลังจบเกมนะคะ ก็มายืดเส้นยืดร่างกายนะคะ ก็ นี่ค่ะน้ำตาพวกเธอนะคะ ก็ ออกมาโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก ความกดดันมีแน่นอนค่ะ เล่นใน บ้านตัวเองด้วย คนดูเยอะ คนดูคาดหวังเลยค่ะ คนดูในกัมพูชาเองนะคะ เต็มสนามเลย แต่พวกเธอก็นั่นแหละค่ะคว้าชัยชนะมาไม่ได้นะคะ ฟิลิปปินส์ก็คว้าชัยชนะในนัดนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ ร้องไห้ปล่อยโฮเลยนะคะ สตาฟโค้ชรวมถึงโค้ชก็ให้กำลังใจเรียงตัวเลยค่ะ น่าสงสารนะคะ นี่ดูสิคะนี่โค้ชก็ไป ให้กำลังใจนะคะ จับมือเรียงตัวเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ ทุกคนดูคะแนนสิคะตอง 3 เลยนะคะ 25-5 25-5 และ 25-5 ค่ะ สู้ๆนะกัมพูชา พูดเลยค่ะว่าสู้ๆนี่ค่ะ ทางโค้ชก็ ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนนะคะสตาฟโค้ชนะคะ เข้าใจเลยค่ะทุกคน น้ำตาไหลออกมาเลยนะคะ คือพอเล่นไปแล้วแต้มมันห่างขึ้นแอดก็รู้สึกว่าทางกัมพูชาก็ เหมือนสีหน้าก็เริ่มเกิดวิตก เริ่มเครียดขึ้นแล้วค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ ภาพคลิปทางทัพสาวกัมพูชาเจ้าภาพร้องไห้ปล่อยโฮนะคะ ก็ถือว่ามาทำได้ดีแล้วค่ะทุกคนทำได้ดีจริงๆนะคะสำหรับการเข้ามาเล่นในครั้งแรกนะคะ ในนามทีมชาติของกัมพูชาเองนะคะ ถือว่าทำได้ดีแล้ว แล้ว เราก็จะเจอกันมากขึ้นนะคะทำให้รู้เลยว่าเราจะเจอกับกัมพูชามากขึ้นในหลายรายการในทวีปในกลุ่มอาเซียน เชื่อเลยว่าทางกัมพูชาจะเหนียวขึ้นนะคะ จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น เชื่อแบบนั้นเลยนะคะทุกคน และสิ่งที่แอดอยากจะบอกกัมพูชานะคะ อยากจะส่งท้ายในคลิปนี้นะคะแอดอยากจะบอกว่า เชื่อได้ว่าในชีวิตของแต่ละคนทุกเพศทุกวัยล้วนมีความฝันที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะ หนทางมันไกลนับหมื่นลี้ค่ะ ทุกคนต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก ใครฟังมาถึงตอนนี้ ฝากให้กำลังใจกัมพูชาเพื่อนบ้านของเราหน่อย ฝากเป็นคำคมแบบแอดก็ได้นะคะ ฝากเป็นข้อคิด ฝากเป็นความคิดเห็นเล่าสู่กันฟังได้หมดเลยค่ะทุกคนอ่ะกัมพูชาสู้ๆค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกซีเกมครั้งที่ 32 ณ ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ